สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องจ๋าจ้า ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะจ๋าจ้า ชาแนลจะพาทุกคนไปชมหอโหวดนั่นเองค่ะ
ใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
โอ้โห
2,000 years later.
ตอนนี้เราก็ถึงข้างบนแล้วนะครับ ชั้น 31 น้องเป็นไงบ้างกลัวไหม โอ้โห สุดยอดมาก
หันหน้ามาเร็วหันหน้ามาแม่ถ่ายรูปให้แบบทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้พี่จี
อยู่ข้างล่างเลย อันนี้อยู่ที่
พี่จี
ชั้น 31 นะครับผม น้องจี จ้ากลัว
หันมานี่หันมานี่ทำอย่างนี้ค่ะ เอาทำเหมือนพี่จ๋าค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสพา นางมาเที่ยวชมนะครับหอโหวด จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โอ้โห วิวสวยมาก เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันก่อนนะครับผม เนี่ย โอ้โห เนี่ย โอ้โห สุดยอดมากเลย โอ้โห หันมาอีกทีนึง พร้อมและนางแบบ มีกล้องส่องทางไกลด้วย
เห็นอะไรบ้าง
ไม่เห็น
ไม่เห็น แต่ว่าถ้าตาส่องนี่จะเห็นชัดแจ๋วเลยนะฮะ
มันปังไหมคะจีจ้า
น้องชอบไหมลูก ได้มีโอกาสได้มาร้อยเอ็ดก็แวะมาที่นี่ได้เลยนะครับ
โอ้ยร้อนไหม
อ๋อ เดี๋ยวถ่ายให้น้องจีจ้านะคะ โอ้โห โอ้โห สุดจริง สุดจริงตัวนี้
นี่นะคะจ๋าจ้า ชาแนลก็พาชมหอโหวดแล้วค่ะ บรรยากาศสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ
เจ้าอยู่สุยาม พร้อมทั้งครุฑยักษ์นาคยมราชธรณี ผู้
โอ้ ทางลงเลย สวยจัง ชั้นนี้ก็จะมี เป็นร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟ นี่ก็ เป็นวิวถ่ายรูปนะครับ สวยสวยมากเลยนะครับ โอเค สวยจัง สวยจังเลยได้อะไรเนี่ย อะไรคะมันคืออะไรเสือใช่ไหม
บอกว่ารออีกนิดนึงพระอาทิตย์มันจะตกลงมามันจะสวยมาก
ใช่ รออีกสัก1 ชั่วโมงนะครับ <laughs> รออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพระอาทิตย์ก็จะตกลงมารับขอบฟ้าแล้วกันนะครับ นี่ตะวันรับฟ้า
ได้นะคะเพราะว่าคนไม่เยอะ
คุณแม่ ทำไมวันนี้คุณแม่สวย
อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องจ๋าจ้า ชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบาย